การหารายได้จาก Bitcoin ทางเลือกของคนยุคใหม่ หากรู้ หก ข้อนี้ไว้ มีเงินใช้ในระยะยาว Bitcoin เป็นสกุลเงินดิจิตอลที่มีมูลค่าทางตลาดสูงสุด การหารายได้จาก Bitcoin ก็สามารถทำได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นใครหรืออยู่ที่ไหนก็สามารถหารายได้จาก Bitcoin ได้ โดยที่เราจะเริ่มต้นจากจำนวนน้อยๆก่อน แล้วค่อยเก็บไปทีละนิดละนิดจนเงินค่อยๆงอกเงย แต่เราอาจจะต้องเลือกวิธีที่เหมาะสมเพื่อตอบโจทย์การสร้างรายได้ให้กับตัวเองครับ ซึ่ง หก ข้อนี้สำคัญมากที่จะทำให้คุณได้รายได้ในระยะยาวเลยทีเดียวครับข้อแรก การลงทุนระยะยาว value investment การลงทุนในระยะยาวก็คือการถือเหรียญชนิดใดชนิดหนึ่งเป็นเวลานาน เพื่อรอว่าเหรียญนั้นจะเติบโตได้มากน้อยแค่ไหน หากเรามองย้อนไปในอดีตมีเหรียญมากมายที่ให้ผลตอบแทนในระยะยาวที่ค่อนข้างดี โดยเฉพาะ Bitcoin แต่การถือเหรียญในระยะยาวนั้นไม่ใช่การพึ่งโชคชะตาเพียงอย่างเดียวครับ เพราะการลงทุนถือเหรียญในระยะยาวต้องใช้ประสบการณ์และการเรียนรู้มากมาย ซึ่งเรื่องพวกนี้จะเกิดขึ้นเองในระหว่างที่เราถือเงินนั่นเองครับ เป็นการหารายได้และเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ไปในตัวด้วยเลยครับ ข้อต่อไป การซื้อขายแบบ Spot การซื้อขายแบบ Spot เป็นการขายขั้นพื้นฐานสุดในการลงทุนครับ หรืออาจจะพูดง่ายๆว่าซื้อในราคาถูกและขายในราคาที่แพงกว่า เป็นวิธีที่เหมาะสมกับนักลงทุนทุกประเภท โดยการซื้อขายแบบตรงไปตรงมา และตรงที่สำคัญคือตลาดคริปโตเคอเรนซีเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเป็นตลาดที่สภาพคล่องสูง สามารถซื้อขายได้ตลอดเวลา และซื้อขายได้ทุกที่ทุกเวลาอีกด้วยครับ ข้อต่อไป การเทรดโดยใช้ Margin Margin Leverage เป็นการยืมทรัพย์สินในปริมาณที่มากกว่าทุน โดยเป็นการยืมมาจากระบบ หรือยืมมาจากโบรกเกอร์อื่นๆ แพลตฟอร์มที่ให้บริการ โดยที่ผู้ใช้งานสามารถซื้อขายทรัพย์สินที่มากกว่าการซื้อขายแบบปกติได้มากถึง สามถึงหนึ่งร้อย เท่าเลยทีเดียวครับ เป็นการยืมเงินจากระบบมาเพื่อใช้เทรด และใช้คืนในส่วนของที่ยืมมา เมื่อทำการปิดการซื้อขาย long ซื้อก่อนขายคืนภายหลัง Sell ยืมมาขายก่อน ซื้อคืนภายหลังครับ การเทรดในระบบ Margin ต้องอาศัยประสบการณ์ในระดับหนึ่ง เพราะการเทรดโดยใช้ Leverage อัตราทดทวีคูณ นั้นเหมือนกับดาบสองคม ถึงแม้จะมีโอกาสสร้างกำไรได้มากมายก็จริง แต่ก็มีโอกาสขาดทุนได้หลายเท่าเช่นเดียวกันครับ เรียกได้ว่ามีหลายคนนะครับกำไรได้มากก็ขาดทุนได้มากเช่นเดียวกันครับ ระวังด้วยนะครับ ข้อต่อไปการเทรด Future Contract สาย long หรือสาย short นั่นเองครับ การเทรดในระบบ Future ใช้หลักการคล้ายกับการเทรดโดยใช้ Leverage ซึ่งเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง และนักลงทุนต้องการความเข้าใจจริง ๆ มาก ๆ ครับ ในการเทรด future ไอการเทรด future นี้เป็นการเทรดบนสัญญาอนุพันธ์ คือไม่ใช่เป็นการซื้อขายเหรียญกันโดยตรง หากแต่เป็นการซื้อขายในราคาส่วนต่างของมัน โดยนักลงทุนสามารถเปิดสัญญา short เพื่อคาดการณ์ราคาว่าจะลง หรือเปิดสัญญา long เพื่อคาดการณ์ว่าราคานั้นจะขึ้น เดิมทีเป็นอีกหนึ่งวิธีที่นักลงทุนสามารถ hedge เพื่อป้องกันความเสี่ยงในการถือครองทรัพย์สิน หรือใช้เป็นเครื่องมือในการทำกำไรในตลาดขาลง โดยในส่วนของตลาด Leverage นั้นยังไม่มีการให้บริการในแพลตฟอร์มของประเทศ แต่มีเฉพาะในแพลตฟอร์มของตลาดต่างประเทศ เช่น Binance Huobi เอฟ อาร์ เอ็กซ์ เป็นต้นครับ และก็เป็นอีกหนึ่งการเทรดที่เราจะเห็นได้มากเลยครับ ขอให้เทรดอย่างระมัดระวังและวางแผนกันให้ดีๆครับ ข้อต่อไป การหารายได้จากการขุดหรือ Mining นั่นเองครับ การขุด Bitcoin หรือ Digital Assets ในปัจจุบันการขุดนั้นอาจจะไม่ค่อยน่าลงทุนสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยอุปกรณ์การขุดอย่างการ์ดจอหรือ เอ ซิก นั้นนับวันยิ่งขาดตลาด และมีราคาที่สูงขึ้นในทุกทีครับ อีกทั้งต้นทุนในการขุดอย่างค่าไฟเนี่ยมันสูงมากๆครับ การจะทำให้ได้กำไรจากการขุดด้วยตัวเองนั้น บางคนอาจจะมองว่าไม่คุ้ม เนื่องด้วยปัจจุบันมีเหมืองมากมายครับ ยังไงก็ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนแล้วกันครับ และข้อสุดท้าย การหารายได้จากการขุดแบบ Mining Pool การขุดแบบ Pool Mining คือการขุดใน Pool ในแพลตฟอร์ม Exchange ที่เปิดให้นักลงทุนนำ Bitcoin ที่มีอยู่ มาวางยืนยันธุรกรรมบนบล็อกเชนทางออนไลน์ และจะได้ผลตอบแทนเช่นในแพลตฟอร์มของ Binance ที่เราสามารถขุด Bitcoin ได้ในรูปแบบ Mining Pool โดยสามารถเลือกขุดได้ สาม สกุลก็คือ บี ที ซี บี ซี เอช บี เอส วี การขุดแบบนี้จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่สนใจขุด Bitcoin แต่ไม่ต้องการที่จะลงทุนฮาร์ดแวร์และสร้างเหมืองด้วยตัวเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการหารายได้จาก Bitcoin การหารายได้นี้นับเป็นอีกหนึ่งหนทางของคนยุคใหม่ที่ต่อไปอนาคตจะมีสินทรัพย์เพียงไม่กี่อย่าง ที่จะสามารถต้านทานภาวะเงินเฟ้อได้ และการเริ่มลงทุนในวันนี้จะส่งผลดีต่อเราอย่างแน่นอนไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับ แต่ทั้งนี้เราต้องศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนให้ดี และต้องลงทุนอย่างมีสติ แล้วกำไรจะเป็นฝ่ายวิ่งเข้ามาหาเราเองครับ แล้วคุณล่ะชอบการลงทุนแบบไหน อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ BitBangkok Academy ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ